ส้มตำรวมมิตรเหมาะสำหรับสาวๆที่ต้องการลดน้ำหนัก มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆคะวันนี้อาหารเย็นของพี่วัดเนาะ จะทำส้มตำรวมมิตรนะคะ มีแอปเปิลลูกหนึ่งนะคะมะเขือเทศ มะนาวมะเขือเปราะนะคะ แล้วก็ข้าวโพดค่ะ ใส่กุ้งแห้งนะคะ กุ้งแห้งลวกน้ำไว้แล้ว แล้วก็จะมี กะปิ ประมาณครึ่งช้อนนะ แล้วก็น้ำตาล โตนดน้ำตาลปี๊บเนี่ยค่ะ ประมาณครึ่งช้อนเหมือนกันนะคะ แล้วก็พริกกระเทียม นะคะ มาดูวิธีทำกันต่อเลยค่ะ เตรียมของพร้อมแล้วนะคะ ตำพริกกระเทียมนะคะ พร้อมกับ กะปิน้ำตาลลงไปเลยนะ น้ำตาลปรุงรส บีบมะนาวเลยค่ะ ใส่น้ำปลานะคะ ก่อนใส่น้ำปลาเนี่ยเราก็จะมาโขลกน้ำตาลกับกะปิเนี่ยให้เข้ากันก่อนนะคะ ระวังจะเค็มนะคะเพื่อนๆ เพราะว่ามีกะปิด้วยแล้วก็ เดี๋ยวจะใส่กุ้งแห้งด้วยไง กุ้งแห้งก็จะอาจจะมีรสเค็มอยู่เนาะ ใส่กุ้งแห้งที่ลวกน้ำลงไปนะคะ ใส่ทุกอย่างลงไปนี่แหละค่ะเนาะ ใส่มะเขือเทศ ก็คือตำผลไม้อะเนาะ ก็ใส่ลงไปเนี่ยแหละ ทำง่ายๆนะคะเพื่อนๆ ชิมรสนะคะ อร่อยแล้วอะ มีเผ็ดเปรี้ยวเค็มหวานเรียบร้อย แล้วก็จะใส่อย่างอื่นลงไปนะคะ แล้วก็ใส่มะเขือเปราะค่ะ มะเขือเปราะข้าวโพดเนาะ แล้วก็ โขลกโขลกโยงๆเนาะ ชิมดูอีก อร่อยเลยค่ะ สุดท้ายก็จะใส่ แอปเปิลลงไปนะคะ แอปเปิลมันจะไม่ต้องตำนะคะ ใช้ลงไปคนรวมๆกันเลยค่ะ ก็คือตำผลไม้เนาะแบบนี้เนาะ ชิมนะคะ แค่นี้ก็ตักได้เลยนะคะ ตักเสิร์ฟได้แล้วนะคะ โอ้ได้เยอะเลย อันนี้ก็คืออาหารเย็นสำหรับวันนี้นะคะเพื่อนๆ ได้เยอะเลย ส้มตำรวมมิตรนะคะ แอปเปิ้ล1ลูก โอ้ยอร่อยมากเลย มีเครื่องส้มตำแล้วก็ แอปเปิ้ลข้าวโพด มะเขือเปราะนะคะมะเขือเทศ อะไรประมาณนี้นะ อร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ